สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แจกรางวัลนะคะ รางวัลละห้าร้อยนะคะ โอ้โห ลุ้นกันทั้งวันนะคะ วันนี้นะคะ วนแล้ววนอีกนะคะ โอ้โห
เอาข้างหลังอย่าไปดูนะแต่กระซิบไปนั่นแม่ลูกอ่ะ ไม่มีเส้นนะครับไม่มีเส้นไม่มีสาย นะ
รางวัลละห้าร้อยนะคะ
ไปต่อคิวนั้นไม่ถึงนะมันไม่ถึง
ใคร จะโชคดีนะคะ
เพราะว่าเป็นรางวัลใหญ่อีกชุดหนึ่งยี่สิบเอ็ดรางวัลนะครับรางวัลชุดนี้นะครับจะได้คนละห้าร้อยยี่สิบเอ็ดคน
โอ
ครับตอนนี้เอามาประมาณแปดสิบคน
้ยี่สิบเอ็ดคนนะคะ ใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ มาลุ้นกันค่ะ
เดี๋ยวรอป้าแป๊บนึงไหมรอไหม จับได้ได้เลย
โอ้ ผมสีทองกันแอบมองแล้วนะ
ไม่ ตั้งตรงได้เลย
นี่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 
เออ
ผมสีทองก็จะมาเข้าแถวนะนี่
ไม่ยกครับเขาเดี๋ยวก็วางที่เก่าตาหวาน ไหนเปิดหน้าผากหน่อยเปิดหน้าผากหน่อยว่าหน้าผากละล้านไหมโอ้สามล้านอ่ะต้องมีสิทธิ์มีสิทธิ์ตอนนี้
โอ้โหเปิดหน้าผากนะคะ
ต้องดูดวงก่อน
โมเฮงดีนะคะนี่
นะครับแล้วข้างหลังอ่ะลูกผู้ชายท่องนะโมสามจบนะนะโมตัสสะภะคะวะโตไว้ตั้งคาถาไว้ดีๆ
โอ้
มีกี่รางวัล
บรรยากาศนะคะ
ยี่สิบเอ็ดรางวัล
เหลือเหลือกี่รางวัล
อันนี้แจกรางวัลใหญ่นะคะ
อันนี้เป็นเรื่องใช่ไหม
รางวัลละห้าร้อยนะคะ
อ๋อนี่นี่รางวัลที่จะมอบเนี่ย
หรือหรือไม่ต้องรอ ตัวอย่างตัวอย่าง ตัวอย่างเฉย
ลุ้นลุ้นลุ้นนะคะลุ้นนะคะ
เอาเริ่มเลย เอา อุ้มอุ้มขึ้นเอาไม่ถึงอุ้มขึ้นเอาอุ้ม
เอาเลยเอาเลย
เอาวางตรงไหน
ใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ เฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้ารับแล้ว
เฮ้ย ว้า
บอกแล้วโอ้เฮงด
คนแรกนะคะประเดิมเลยนะ
ี โอ้ โอ้
โอ้โห
ทุนการศึกษารับไปแล้วท่านแรกนะครับโอ้
โมเฮงดี อ่าคนนี้ล่ะ
เอ อบอกว่าโง่เฮงด
คนนี้ คนที่สอีงล่ะ คนที่สองล่ะ
ลุงเอาออกไม่ได้ไม่ใช่
ยังไม่ได้
ยังไม่ใช่นะครับออกไปก่อนนะ
ยังไม่ได้ โอ้โหได้สองร้อยแล้วยังได้รางวัลใหญ่อีกห้าร้อยนะคะ
อ้าวคนต่อไป คนต่อไปเอาป้า ป้าป้า
เอาลงดีกว่าไหม พี่เอาลงดีกว่าไหม ไม่ไม่ไม่แจก อ๋อ อ๋อ ยัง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 ไม่ได้นะ โอ้โห คนแรก
นะรางวัลใหญ่เราต้องมิดชิดต้องหน่อยนะ
ไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นับนับตำแหน่งนับตำแหน่ง
โอ้โห
บอกแล้วให้ยก ยกอุ้มอุ้มหลานขึ้นสิเออ ไม่ใช่ครับ
อ่า
โอ้โห
ไม่ใช่ อ่ะคนต่อไปลูก ไม่ใช่
วางวางลูกวางวางลูกโอ้โห ไม่
คนแรกไปไหนครับเมื่อกี้ที่ได้รางวัลมา ไปหรือยัง คนคนคนที่ได้รางวัลเมื่อกี้ไม่ต้องไปเข้าคิวนะครับ อยู่ไหน คนที่ได้ไปเมื่อกี้นี้ อ้าวโอเคพอแล้วครบแล้วนับตังค์ดูห้าร้อยหรือเปล่า นับตังค์ดูนะครับ
ถอยมาอีกหน่อยหนึงบัง
นับลงอีกครับ ไม่ใช่ โอ้โหเมื่อกี้เห็นรางวัลที่หนึ่งอะไรไม่รู้รางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า
โอ้ โอ้ย โอ้
เอาอีกแล้ว
ย โชคดีอีกแล้วลูกพ่อผู้ใหญ่
เด็กเล่นหรือเปล่าเนี่ยลูกสาวผู้ใหญ่
โอ้โห
ไม่ใช่
โอ้ โอ้โห
เอาไปนั่งพักผ่อนนะได้แล้วไปนั่งพักผ่อนครับ
ได้สองร้อยแล้วยังได้ห้าร้อยอีกนะคะรางวัลใหญ่นะ
นะไว้คนอื่นบ้าง้
โอ ดีใจ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เอาเอาอุ้มขึ้นอุ้มขึ้น ไม่ใช่ครับไม่ใช่
โอ้ย
เอาตัวเล็กเอาตรงไหนเนาะตัวนี้โอ้โห เอาเอาเอาลุ้นลุ้น
ได้ปลาได้ปลาได้ปลา
ไม่ใช่ผิดผิดผิดนี่แหละผิดเขาบอกนี่แหละทำไม่บอกไม่ถูกเลย
โอ้ ย
ไม่ใช่ไม่ใช่วางตรงกระดาษขาวๆกระดาษวางตรงกระดาษเออเอาเขาวางให้เขาวางเองเอาเอาเอาเลือกเอาวางตรงกระดาษ ไม่ใช่วางตรงนี้วางตรงนี้ วางตรงกระดาษวางตรงกระดาษ ใช่
โอ้
เอารับรางวัล ได้แบบงงๆไม่เข้าใจอะไรเลย
โอ้ โห
นะครับเอาเอา
ได้แบบงงๆจริงๆ
ยังไม่ใช่ออกไปก่ ไม่ใช่ออกไปก่อน
วางเลยวางเลย
หัวใจตรงสวย เอาไหมเอาไหมเอาตรงไหน มองมองอยู่ โอ้มันเข้ามาตรงนี้ครับไม่ได้นะครับไม่ใช่กลับไปพักผ่อนก่อน อ่าพี่พี่พี่เล่นไอ้พี่เล่น
โอ้ยาวยืดเลยนะนุ่น
เฮ้ยวิ่งอะไรวะ มันมองเห็นได้ไหม
แถวยาวนะคะแถวยาว
ก็ยังไม่ใช่อีก อ่าไม่ใช่ เอาตรงไหนเนาะ
โอ้
อ่าแล้วออกไปก่อนนะครับออกไปออกไป อ่าเผื่อลุ้นกันต่อถามไว้ก่อนนะเผื่อจะถึงอีกรอบนึง น้องคิด เอาเอา
เอาให้แม่นเอาให้แม่นเอาให้แม่น
ทุกไหมเนาะ สงสัยจะไม่ทุกดูท่าทางแล้ว นะ บอกแล้วให้ดูดวงก่อน ก็ยังไม่ใช่อยู่ดีนะครับ
โอ้
ตกใจหมดเลย
งง
ไม่จ่ายรางวัลไป
งงงงเอางง โอ้โห ได้แบบงงงอีกแล้ว โอ้โห
เออ โอ้
ได้แบบงงงไม่คิดว่าจะได้โอ้โห โอ้ ได้อีกแล้ว
โอ้ย
นี่นี่นี่ โอ้โอ้โหได้อีกแล้ว โอ้โห
ทำไมนั่งจะลุ้นได้เนาะ เพราะเหลือน้อยดวงเหลือน้อยดวง
โอ้ โห โอ้โห ดูดู ดูแต่ละคนนะคะ
ใช้ได้เอาตรงนั้นก็ได้เนาะ
ดีใจถึงกระโดดโลดเต้นเลยนะนุ่น โอ้
ไม่ใช่เอาออกก่อน
ยังไงดีใจไหมครับ ดีใจไหมครับ คิดว่าจะได้ไหม ลุ้นลุ้นลุ้นบ่ ในใจคิดอะไรอยู่
ไม่ใช่
ในใจท่องนะโม
ไม่ใช่ครับ
ท่องนะโมสามจบขอให้ได้ขอให้ได้บ่
จะลุ้นดวงตุ้มเนาะ
โอ้โหสุดยอดเลย
ไม่ใช่ครับเออ
ใคร โอ้ โอ้ มากับดวงจริงๆโอ้โห
ไม่ใช่ ใช่ไหม
เออมาทางนี้จะได้ตลอดเลยนะมาทางนี้น่ะ
ใช่
เห็นวิ่งมาเลยทางนี้ โอ้โห โอ้คนนี้ได้แน่นอนโอ้
โอ้โหการเอาพวกเหลืองแท้ยากเลย ได้อยู่แล้วไม่น่าเลยลุงพล เดี๋ยวจะทำไว้ทำไว้จะหันมานะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ